วันนี้ค่ะวันนี้นะคะ พบกับช่องอะไรคะ
ช่องฐิติวรดาทะแก้วนะคะ
เป็นช่องของน้องโบนัสนะคะน้องสาวเราเองนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าของเด็กป สาม มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างสิ่งแรกเลยข้างๆน้ำยาบ้วนปากนะคะ ขออนุญาตปิดแบรนด์นะคะ นี่นะคะ นี่น้ำยาบ้วนปาก จิกุจี เอามาเปิดหน้าสุดอะไรคะสกุชชี่ปิดแบรนด์ด้วย นะคะ อันนี้เราสปอนทุกอย่างนะคะถ่ายเองจ่ายเอง อู้น่า มาดูชั้นต่อไปเลยนะคะก็จะมีหนังยางนะคะ แล้วก็มีสมุดเสื้อต้นเป็นธรรมะธรรมนะคะ ของน้อง โบนัสนะคะ ต่อไปนะคะโอ้ของเยอะมากทุกคนวีดลืมตรวจอันนี้ฉัน ถุง เอาไปทำไมก็ อะไรนี้ ขยะ แล้วก็ขออนุญาตปิดชื่อนะคะ เป็นสมุดนะคะของ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ครูอะไรสอนคะ ว้าวลายมือสวยมาก ลายมือสวยมากพูดจริงๆ เลยนะคะ ต่อไปโอ้ เด็กปสอง หวีกับกระจกมาครบเซตเลย
ปสาม
เอ้ยปสามนะคะ มาครบเซตเลย แล้วก็อะไรคะสีของ Master Art นะคะ ต่อไปอะไรคะ ขยะ โอ้ยแล้วก็กระเป๋า อะไร เต็มไปหมด ล่ม ว้าว ในร่มก็จะมีอันนี้ด้วย ร่มสีขาว อะไรคะ แล้วก็สมุดนะคะ อันนี้มีการบ้านด้วยเหรอ ไหนยังไม่เห็นมีเลย
ก็อยู่อีกหน้า
โอ้โห
ฉันระบายเองนะ
ว้าวสวยมาก ผิดไปหนึ่งข้อนะคะไม่เขียนชื่อด้วย ทำไม่เสร็จใช่ไหม
นะ
นี่ทำไม่เสร็จแน่เลย
ใช่
ตั้งแต่วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ว้าว
ไม่ได้ทำ
เห็นไหมคะ อาโบนัสดู